ตอนนี้นะครับผมก็ถึงแล้วบ้านที่เราจะมาดูปลาจะมาสู่ขอลูกสาวนะครับและตอนนี้ผมก็มีย่ามมาด้วยแต่ในย่ามเนี่ยเราเตรียมมาแล้วนะครับ เงินสดๆนะครับ ส่วนที่เราจะต้องมาจ่ายนะครับอีก สามแสน บาทซึ่งเราโอนมัดจำมาแล้วเป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในนะครับวันนี้ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยติดภารกิจด่วนก็จะมีตัวแทนรับเงินแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตักปลาขึ้นมาบ้านนี้บอกเลยว่านอกจากปลาคาร์ฟแล้วนะมีเต่าตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่แบบขี่ได้นะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างบ่อของว่าที่เจ้าสาวที่เราจะมาสู่ขอแล้วนะครับบ่อนี้เป็นบ่อน้ำเย็นอีกหนึ่งบ่อนะครับบ่อนี้มีความพิเศษตรงเรื่องนะครับนอกจากปลาสวยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปิดน้ำปิดออกแล้วก็ชมปลากันจะชัดนะครับตอนนี้ผมจะให้ดูเรื่อง ความพิเศษของบ่อนี้ก่อนก็คือหลอดนี้อันนี้เป็นแผงไฟสเปกตรัมสองแผงนะครับสองแผงไฟสเปกตรัมเนี่ยคือมันช่วยในเรื่องของความแดงของปลาคาร์ฟนะครับ ช่วยช่วยได้ค่อนข้างเยอะถ้าเปรียบเทียบกับ ปลาโลวาน่าเนี่ยก็คือมันก็จะมีไฟเผาแต่ตัวนี้ก็จะเป็น หลอดไฟที่ทำให้สีแดงของปลาคาร์ฟแดงเด่นขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษก็คือบ่อนี้ก็เป็นบ่อน้ำเย็นนะครับ บ่อนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับแต่พิเศษสุดของบ่อนี้นะครับอยู่ทางด้านหลังผมนะครับตามไปดูแล้วครับว่ามันคืออะไร แทนแทนแทน เป็นยังไงบ้างครับตัวนี้เป็น drum filter นะครับ drum filter เป็นกรองอัตโนมัติ นอกจากปลาสวยก็ต้องไม่ลืมเรื่องที่จะเราใส่ใจในระบบน้ำคุณภาพของน้ำนะครับตัวนี้ก็เป็น drum filter เป็นกรองยุคใหม่ ก็พัฒนามาจนถึงระบบนี้ก็คือหลักการทำงานของเขาง่ายๆก็คือจะเป็นกรองที่หมุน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 นะครับแล้วก็มาก็ตกตะกอนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนชิงช้าสวรรค์นะครับแล้วก็จะมีตะแกรงรองอยู่พอถึงช่วงเวลาหนึ่งน้ำมันขึ้นมาในปริมาตรที่สูงไอ้พวกตะกอนพวกตะไคร่มันไปตันมันก็จะถูก off ถูก off ปุ๊บมันก็จะมีหัวฉีดไอ้ตัวชิงช้าสวรรค์มันก็จะหมุนหมุนแล้วก็ฉีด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 ก็ตกลงมาแล้วก็ถูกเดนทิ้งไปวันหนึ่งก็น่าจะกรองได้หลายรอบอยู่นะครับก็นี่เป็นกรองเสริมอีกตัวหนึ่ง บ่อกรองหลักคืออยู่ตรงนี้นะครับ กรองหลักอยู่ใต้นี้อยู่ใต้แผ่นไม้นี้ทีนี้เรากลับไปดูที่ปลาต่อนะครับตอนนี้เรา ปิดออกซิเจนปิดน้ำแล้วก็จะเห็นปลาได้ชัดเจนขึ้น ความสำคัญนะครับบอกแล้วครับว่าปลาเนี่ยชอบมากอุณหภูมิเย็นๆบ่อนี้ก็มีความ สวยงามนะครับความสวยงามแล้วก็ให้ความใส่ใจกับระบบน้ำเป็นพิเศษ ก็จะมีปลาแม่น้ำจากอเมซอนหลายๆตัวนะครับเพราะว่าเจ้าของบ่อนี้ชอบมากนั่นไงนั่นไงครับลูกว่าที่เจ้าสาวนะครับว่ายมาแล้วเป็นตันโจโคฮากุนะครับ อวบอ้วนและก็ขาวมาก เดี๋ยวเราจะตักปลาขึ้นมาเช็คนะครับว่า ปลาที่เราจะมาสู่ขอเนี่ย คุณภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอให้ ผู้ช่วยมาช่วย บ่อนี้น่าจะขนาดประมาณ หนึ่งร้อยตันนะครับหนึ่งร้อยตันก็ ค่าไฟน่าจะพอสมควรนะครับ ก็บ่อใหญ่อะไรมันก็ใหญ่ตามที่ผมเคยกล่าวในคลิปต้นๆเลย ก็เห็นแล้วหลายๆตัวนะครับ อยากจะ นำกลับไปเลี้ยงทั้งหมดนะครับแต่ก็คงไม่มีปัญญานะครับเพราะว่า ทั้งหมดบ่อนี้น่าจะ ซื้อซุปเปอร์คาร์ได้เลยคันหนึ่งครับอันนี้จริงๆอย่างตัวนั้นนะผมว่า ไม่น่าต่ำกว่าสามล้านเยนโคฮากุตัวนั้นนะครับ ตัวนี้มันคุณภาพระดับประกวดในเมืองไทยได้สบายๆนะครับ อ่าตัวนั้นนะครับ แล้วก็นี่ ตัวที่เห็นแล้วเด่นชัดที่สุดนอกจากว่าที่เจ้าสาวของเราแล้วตันโจโคฮากุแล้วก็มีโคฮากุตัวนั้นนะครับ อ่าแล้วก็มี โนนับนะครับมารุเต็งโชว่าครับมารุเต็งโชว่า อ่าเห็นไหมฮะมีกลมๆอยู่ที่หัว ตัวนี้เคยคุยกันแล้วนะครับน่าจะเป็นปลาจากฟาร์มอีซ่านะอีซ่านะครับตัวนี้เป็นตันโจโชว่านะครับ แล้วก็ตัวที่ผมเห็นแล้วสะดุดตานะครับอาจจะลวดลายไม่ถึงกับฉูดฉาดมาก ก็คือตันเอ่อโคฮากุนะครับโคฮากุที่แดงคมๆเป็นแบบมารุโซเมะนะครับคำว่ามารุโซเมะผมเคยกล่าวในคลิปต้นๆคือแดงมันคมตามขอบเกล็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนของการ pick up pick up ไม่ใช่ pick up นะครับ pick up ก็คือการตักปลาขึ้นมาในอ่างเพื่อที่จะเช็คนะครับคุณภาพของปลาที่เราจะสู่ขอกลับไปยังบ้านของเรานะครับ โอเค พี่เอ็มช่วยอีกที เดี๋ยวผมนับนะหนึ่งสอง โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะจับปลานะครับก็ต้องคลีนมือนะครับไม่รู้ว่าเราไปจับอะไรมาก็คือปลาที่อยู่ใน บ่อที่ดีในสิ่งแวดล้อมที่ดีอาจจะมีความอ่อนแอพอสมควรนะครับฉะนั้นเราก็ต้องทำการฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ประโยชน์ของการฆ่าเชื้อนะนอกจาก เชื้อโรคจากปลาแล้วก็เชื้อโรคจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะครับ เป็นปลาที่ perfect นะครับ คำนี้ perfect นี่ไม่เวอร์ไปเลยสำหรับปลาตัวนี้ body นี่เป็นเหมือนหมูน้ำนะครับ ขนาดนะครับตามที่เจ้าของปลาแจ้งไว้นะครับก็คือประมาณแปดสิบเซนติเมตรอันนี้มันใหญ่มากนะครับใหญ่แบบ สุดๆเลย อ่า อลังการนะครับ อลังการมาก โอ้โหอลังการมากนะครับ ตัวนี้อาจจะ เออ เหมือนจะมีท้องนิดนึงนะครับ เหมือนจะมีไข่นะครับ ตัวนี้ก็ตันโจนี้อาจจะถ้าเราเก็บนิดนึงเนี่ยจะเป็นปลาที่ perfect เลย ตัวนี้โจกลมใหญ่นะครับถ้าผมยกดูเนี่ยจะโหจะบอกว่าใหญ่มาก การวิธีการยกปลาเนี่ยก็คือ เอาหัวเข้าหาเรานะครับ แล้วก็ ยกประคองขึ้น แต่เราไม่กล้าประคองขึ้นนะครับ เพราะว่าปลาแพงปลาแพงมากนะครับสองล้านนะครับสองล้านสำหรับปลาตันโจโคฮากุตัวนี้นะครับความ special ของปลาตัวนี้คือหนึ่ง body conformation นะครับ ถือว่าอลังการนะครับอลังการ ซึ่งในปลากลุ่มตันโจหาใหญ่ๆยากๆอย่างเงี้ยยากอยู่แล้วสองคือปลาตัวเนี้ย มันไม่มีแบบ สะเก็ดสะเกาอะไรที่มันดูมีตำหนิเลยนะครับ แล้วก็ตันโจเนี่ย marking ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หัวเนี่ยพอดิบพอดีนะครับ balance มากๆนะครับ แต่ความคมชัดนะอาจจะต้องทำให้มันคมชัดกว่านี้ อ่าแต่ถ้าไม่ทำอะไรก็ได้อยู่แล้วสวยอยู่แล้วนะครับ อ่าก็ผมโฟกัสไปที่อันดับหนึ่งเลยคือ body conformation นะครับ เป็นปลาที่มี body ที่สวยมีขนาดที่ใหญ่มาก แปดสิบเซนติเมตรที่ยังคงความสวยงามความสดใส ไว้แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนอกจาก วิธีการเลี้ยงแล้วความเอาใจใส่ดูแลเนี่ยก็สำคัญมากๆ ก็ อยากให้เป็นปลาคูนะครับสำหรับท่านใดที่อยากหาปลาตันโจโคฮากุสวยๆไปประดับบ่อหรือว่าสำหรับส่งประกวด ก็พยายามเลือก body ที่มันดู smooth สวยๆแล้วก็ตำแหน่งตันโจให้มันพอดีอยู่ตรงกลางหัวนะครับ แล้วก็ดูครีบว่ายให้เขาสมบูรณ์ กระโดงหลังใบหางทุกอย่างนะครับ ก็คือถ้าปลาแบบสองล้านเยนเนี่ยก็เทียบเป็นเงินไทยแบบหยาบๆเลยก็คือ หกแสน บาท มันจะต้องไม่มีตำหนิใด ๆ เลยนะครับ มีมีตำหนิใดๆเลย ปากต้องไม่เบี้ยว เหงือกต้องไม่บานนะครับ หลังก็ยังต้องโค้งอยู่นะครับ ครีบว่ายต้องสมบูรณ์ หางต้องสมบูรณ์นะครับ อ่าเราก็เช็คหมดทุกอย่างนะครับ ครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับการเช็คคุณภาพปลาแล้วก็สุขภาพปลา ตัวนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่หลังจากนี้เรายังมีของเล่นอื่นสำหรับบ่อนี้ให้กับ เอฟ ซี ของเราได้ชมอีกนะครับ ก็คือเต่าอันดาบ้านะครับ ขนาดเท่านี้ครับ ขนาดเวอร์ไป เอาครึ่งหนึ่งเขาเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูทางด้านใน เอ้า มาต้อนรับเลยนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้เป็นเต่าสายพันธุ์อันดาบ้านะครับ จากเกาะกาลาปากอส อันนี้ไม่รู้ว่ามั่วนะครับ ก็คือเป็นนำเข้ามาจากต่างประเทศนะ เกาะอะไรถ้าเกาะนึงเนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เกาะแบบเกาะแน่นๆ อย่าทิ้งนะน้องอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ อ่าถ้าเทียบกับตัวนะครับ ถ้าผมจะบอกว่าตัวนี้ ปกติเต่าสายพันธุ์เนี้ยเขาจะซื้อกันเป็นนิ้ว นิ้วละหมื่นนะครับ ความกว้างก็คือเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเต่า ตามที่ผมเคย เคยทราบมานะครับก็คือจะวัดจากใต้พริกเต่าขึ้นนะครับแล้วก็วัดตั้งแต่ส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยไปถึงเนี้ย นิ้วละ หนึ่งหมื่น บาทใน step แรกก็คือน่าจะไม่เกินยี่สิบนิ้วนะนิ้วละหมื่นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน่าจะมูลค่าสูงกว่านั้นนะครับตัวนี้ถ้าผมคิดแบบง่ายๆตรรกะแบบโง่ๆของผมนะครับผมว่าตัวนี้น่าจะ ใกล้ๆ หนึ่ง million นะครับหนึ่งล้าน ใกล้ๆนะครับแค่ตัวเดียวนะครับดูครับใหญ่มากโอ้โหครับโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ใหญ่มากนะครับ ก็อาหารของเขาก็ไม่ได้มีอะไรเลยเป็นพวก ใบไม้เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายนะครับย้ำเลี้ยงง่ายแต่ราคาโคตรแพงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงที่ผมคิดว่าถ้าผม ถูกหวยนะครับหรือว่ามี ยอดคน subscribe สักสองล้านเนี่ยก็คงมีปัญญาซื้อเต่าตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับ ทีนี้ไปดูนางนางเอกตัวอื่นๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็น พี่เบิ้มนะครับพี่เบิ้ม พี่เบิ้มนะครับ ตัวนี้เป็นนางเอกน่าจะเป็น พี่เบิ้ม น้ำหนักน่าจะใกล้ๆร้อยกิโลนะครับก็น่าจะประมาณสักห้าสิบนิ้วนะครับห้าสิบนิ้วก็อย่างที่ผมบอกว่า ใน step แรกไม่เกินยี่สิบนิ้วอ่ะนิ้วละหมื่นหลังจากนั้นน่าจะสองหมื่นนะครับตัวนี้ก็ เหยียดเหยียดหนึ่ง million เหมือนกัน อ่า ก็อีกนิดนึงสำหรับ สัตว์เลี้ยงที่ผมโปรดปรานอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงก็คือ มีอายุไขที่ยืนมากนะครับสองร้อยกว่าปีนะครับแล้วก็มันยังราคาสูงอยู่เพราะว่าในเมืองไทยยังเพาะไม่ได้ สัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ถ้าเมืองไทยก๊อปปี้ได้เพาะได้ราคาตกทันทีอย่างเช่นกุ้งเคฟง crayfish ใช่ไหมครับถ้าเรายังจำกันได้คือราคามันแบบ ปุ้งแล้วก็ร่วงเลย ฉะนั้นก็จะเลี้ยงสัตว์อะไรนอกจาก ฟาร์มสวยงามฟาร์มรักแล้วเราก็ให้คำนึงถึงเงินที่เราจ่ายไปกับความสุขที่เราได้กลับมาด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เอฟ ซี ของเราช่องกูรูปลาคาร์ฟไม่ได้มีปลาคาร์ฟอย่างเดียว นอกจากปลาคาร์ฟสวยๆ ความรู้ที่เราให้แล้ว เราก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ที่เราเห็นแล้วมัน Amazing มันน่าสนใจ มันน่าตื่นตาตื่นใจ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็น ที่ถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยสำหรับ เอฟ ซี ของเรา หลังจากนี้เราก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งในขั้นตอนการขนย้ายเจ้าสาวของเรากลับบ้านนะครับ ก็จะอาจจะมีกระบวนการอะไรต่างๆ มากมาย เพราะว่าปลามันใหญ่มีมูลค่าสูง ฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ช่องกูรูปะครับ กดไลค์กดแชร์ยัง กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเอางั้นปิดกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ